สวัสดีครับ นี่เจอกันอีกแล้วครับเจ้าด่างครับ ปลาลอยครับ สองกุ๊กเต็มครับเรียกลงกุ๊กทุกคำครับเชื่องเชื่องครับ ปลาลอยป้อนแต่น้อยครับใครจำได้ที่ผมเคยลงไปครับที่ว่า ป้อนแล้ว นอนอาบแดดครับ นี่ครับตัวเขาครับ ลายครับดูลายสวยๆครับ สองกุ๊กเต็มครับเรียกเรียกลงกุ๊กทุกคำแล้วคู่อ่างนะครับไม่รู้ว่า เลี้ยงได้ไหมครับคุ้นๆครับเชื่องเชื่องครับ ใครมีความรู้บอกผมด้วยครับ ว่าเลี้ยงได้ไหมครับ นี่ครับลายสวยๆครับ เชื่องดีครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยไม่ได้ลงนานครับ ช่วงนี้หาตีผึ่งหากินอยู่ครับนกถ่ายขนเลยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับเรื่อยๆครับ เจ้าด่างครับนกป่าลอย ครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจทำต่อครับ สำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไป